สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา วันนี้ผมมาอยู่ที่โรงสลัดครับ ในคลิปนี้เริ่มเป็นฤดูร้อนแล้ว ผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่า เหตุผลที่เราปลูกผักไฮโดรน้ำนิ่งเนี่ย อยู่ๆผักเราก็ตายไปซะงั้น อยู่ๆก็ยืนต้นตายโดยที่ไม่รู้สาเหตุ บางทีก็เป็นรากดำมั่ง แล้วก็ตายมั่ง มาดูครับว่า เหตุผลที่มันอยู่ๆตายหรือรากเน่า ต่างๆเนี่ยสาเหตุมันเกิดจากอะไร จากประสบการณ์ผมนะ พอดีผมทำผักไฮโดรตรงนี้มาเนี่ยก็เข้าปีที่ 4 แล้ว แน่นอนครับปัญหาที่เจอเยอะมากครับ อ่ะวันนี้มาดูครับว่า อยู่ๆยืนต้นตายเพราะอะไรอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องนะครับ นะครับ เริ่มตรงนี้ดีกว่า โรงฝั่งนู้นเก็บเกือบหมดแล้วก็ทยอยปลูกตาม ตรงนี้อายุ ในส่วนตรงนี้นะครับ38 วัน ก็มีเก็บไปบ้างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นกรีนคอร์ส นี่ฮะฟิเลก็เก็บไปบ้างแล้ว เพราะว่าผมจะทยอยปลูก5 วัน 5 วันปลูกครั้งหนึ่ง4 วันปลูกครั้งหนึ่งมั่งครับ แล้วแต่บางทีว่าง4 วันบางทีว่าง5 วัน อันนี้เป็นเรดโอ๊ก ซึ่งอยู่ๆผักของเราเนี่ยอยู่ๆตายนี่ผมมีตรงนี้ตัวหนึ่ง แต่ผมยังไม่แกะดูนะว่าเป็นไร แต่ตรงนี้ผมมองว่า น่าจะน้ำในรังมันแห้ง เปิดดูเลย แห้งจริงด้วย อันนี้น้ำในรังแห้งครับก็ตาย ตรงนี้ก็ดูด้วยนะครับ ถ้าน้ำในรังแห้ง เราเติมน้ำ ถ้าต้นผักโตแล้วเนี่ยไม่ต้องเติมน้ำปุ๋ยครับ เติมน้ำเลย เติมเฉพาะน้ำเปล่า ไม่ต้องเติมเต็ม ถ้าเราเติมน้ำเต็ม อากาศข้างนี่เดี๋ยวผมให้ดู ถ้าข้างในไม่มีอากาศเนี่ยฮะเขาก็จะเน่าตาย นะฮะเติมแค่ครึ่งรังก็พอ ถ้าต้นโตแล้ว แค่นี้ครับแล้วทีนี้อยู่ๆตาย มันจะเป็นไซส์นี้เดี๋ยวพามาดูครับ เมื่อกี้เป็นไซส์ใหญ่ที่อยู่ๆแล้วตาย แสดงว่าน้ำเนี่ยแห้ง แต่ถ้าเป็นไซส์กลางๆ ประมาณนี้แล้วกันผมถือประมาณนี้นะครับ กลางๆเนี่ยอายุประมาณ นับถอยหลังอีก10 วันเพราะรุ่นนี้รุ่นนั้นรุ่นนั้น20 25 24ประมาณนี้แหละมาประมาณนะฮะ นี่ น้ำยังอยู่ปกติ แล้วอยู่ๆเขาตาย <coughs> สาเหตุคือรากเน่าครับ รากเน่ายังไงเหรอ รากเน่าเพราะว่า อากาศร้อน อากาศร้อน ซึ่งผักสลัดเวลาเราปลูกเนี่ย ทำไมผมถึงปลูกในโรงเรือนปลูกในกล่องโฟม เพราะว่า ถ้าเราปลูกกล่องโฟมเนี่ยคือ เขาเรียกอะไรนะ โฟมของเราเนี่ยจะรักษาอุณหภูมิของน้ำในรังครับ น้ำก็จะเย็น ซึ่งผักก็จะอยู่ได้ แต่ถ้าเป็น เมื่อก่อนผมปลูกรังกุ้งครับ รังกุ้งหาง่าย หน้าร้อนตายเรียบครับ แต่ถ้าเป็นปีที่แล้วหรือปีก่อนเนี่ยหน้าร้อนไม่ร้อนมากเท่าไหร่รังกุ้งก็รอดตัวไปครับ แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนที่ร้อนมากๆเลยเนี่ย รังกุ้ง ไม่ไหวครับ จากประสบการณ์ผมนะกรีนโอ๊กจะไปก่อนเพื่อนเลย นี่ตัวนี้กรีนโอ๊กไปก่อนเพื่อนเลย อันนี้ไปก่อนเพื่อนแน่ๆ ตายก่อนต่อไปก็จะเป็นเรดโครอนและตัวอื่นค่อยๆตามมาเพราะว่ารากเน่าเนื่องจากรังของเราเก็บอุณหภูมิไม่ค่อยดีนั่นเองครับ ซึ่งตรงนี้แก้ไขได้ไหมถ้าเป็นรังกุ้ง คือ limit เขาแค่นั้นนะครับ เหมือนกับว่า ผมไม่พาดพิงนะ เหมือนกับว่าเราขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยอย่างรถที่บ้านผมแล้วกันขี่เวฟ100เนี่ย เราจะเค้นเครื่องยนต์ให้เขาสามารถขี่ไปถึง150โดยที่สภาพเครื่องเดิมๆนี้แน่นอนไปไม่ได้ครับ รังก็เหมือนกัน คือประสิทธิภาพของเขาเขาไหวแค่นั้นครับ ถ้าเจออุณหภูมิร้อน อุณหภูมิก็จะแทรกเข้าไปข้างในรังได้ทำให้รากของผักสลัดเนี่ย เน่าตายได้ ตรงนี้รังแซลมอนจะดีกว่าครับ หรือทางออก ปรับสภาพสวนครับ อย่างผมมีคูรอบด้านเลย แล้วก็มีต้นไม้ซ้ายขวา เป็นการทำอุณหภูมิ ผมเอาแนวคิดนี้มาจากไอ้ คนปลูกทุเรียนครับ เพราะว่าเขาบอกว่าทุเรียนเนี่ย ต้องคุมความชื้นอะไร ผมก็เลยว่าเฮ้ยผักสลัดก็เหมือนกัน ผมก็เลยมาปรับใช้ ดังนั้นหน้าร้อนผมก็เลยรอด นี่ฮะก็จะมีกล้วยสุกแล้วเนี่ยไม่ได้ดูเรียบร้อยนกกินครับ เหลือครึ่งนึงไม่เป็นไรกินได้ รากเน่านั่นเอง แล้วอีกอย่างหนึ่งอยู่ๆก็ตาย อาจจะไซส์นี้ก็ได้ครับ <coughs> อยู่ๆตายเลย อันนั้นบางทีเราดึงต้นมาแบบนี้ มันจะมีสีดำๆอยู่บริเวณโคนนี้ฮะ ตัวนั้นจากประสบการณ์ผมนะ คือตอนที่ต้นเขาเล็กๆอยู่ แล้วเขาโดนหนอนเจาะกินบริเวณตรงกลาง แล้วทีนี้พอต้นโตมาเจออากาศร้อนมันเลยทำให้เน่าตาย เหมือนเชื้อรากลายพันธุ์อะไรสักอย่างเนี่ย ในความคิดผมนะ ก็ผมไม่รู้หรอกว่าจริงๆมันเป็นจากอะไร แต่เหตุผลที่มันเป็นแบบนั้นจากประสบการณ์ผมก็คือที่เล่าให้ฟังเนี่ยครับ มันเคยโดนหนอนเจาะ แค่นี้ครับ เหตุผลที่ต้นสลัดอยู่ๆก็ตาย น้ำแห้ง หรือเติมน้ำจนเต็มเกิน ในข้างในกล่องไม่มีอากาศ ตายเหมือนกันครับ แล้วก็ อุณหภูมิภายนอกที่ร้อนแล้วรังของเราเก็บอุณหภูมิไม่ดีไม่ว่าจะบางทีอย่างเช่นหน้าหนาวเนี่ยบางทีเขาก็มีการสอนปลูกกันในกระถางในปลูกในน้ำนะครับ เป็นระบบไฮโดรในกะละมังมั่ง หน้าหนาวเนี่ยปลูกได้ครับ แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนขึ้นมา ถ้าเป็นพวกผักสลัดเนี่ยรากเขาจะ ไม่ค่อยทนกับสภาพอากาศที่ร้อนครับ ก็จะตายได้ตรงนี้ครับ เหตุผลหลักๆแค่นี้ส่วนเพื่อนๆคนใดกำลังอยากทำผักสลัดหรือทำผักสลัดอยู่แล้ว เป็นไฮโดรน้ำนิ่งเหมือนผมเนี่ย เจอปัญหาก็คอมเมนต์ถามไถ่กันมานะครับว่าเป็นอะไรยังไง ถ้าผม เคยเจอผมแก้ไขด้วยวิธีไหนได้ ผมก็จะคอมเมนต์บอก ถ้ามันยาก ผมก็จะทำคลิปให้ดูเลยครับ ตรงนี้แลกเปลี่ยนกันครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ